เฮ้ยโยสวัสดีครับเพื่อนๆก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Catsgaming นะครับและวันนี้เราก็อยู่ในเกม Anime Shadow ทู นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็เป็นเกมที่เปิดช่วงประมาณสิ้นเดือนนะครับเมื่อผ่าที่ผ่านมานั่นเองครับก็เพิ่งมีโอกาสได้มาลองเล่นนะครับเป็นเกมแนว Simulator นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวเรามาลองเล่นพร้อมๆกันนะครับเข้ามาเขาก็จะให้เลือกตัวละครนะครับเพื่อนๆก็เป็นตัวนี้เลยเป็นน้องซงจินอูนะครับก็ ยังไม่มีอะไรนะครับซงจินอูก็ damage เท่าไหร่นะครับ damage อยู่ที่แปดนะครับอ่า โอเคแล้วก็จะมีการแจก item เป็น Mystery Box นะครับก็มีโอกาสได้มีฮอกนะครับนอกนั้นก็ไม่รู้เป็นอะไรกันบ้างน่าจะเป็นพวกน้ำยา potion ต่างๆโอเคกดไปเลย น่าจะเกลือนะครับ ได้เป็น ได้เป็นแคปซูลนะครับซึ่งแคปซูลนี้เอาไว้ Improve Shadow นะครับอ่า Improve Shadow ซึ่ง เราน่าจะยังไม่มีโอกาสนะครับโอเค เราก็มี Auto Attack กับโอ้ยทำไมมันไป auto ตัวนี้ล่ะ นี่สิ อ่า วิธีการตีก็ตีง่ายๆเลยครับการที่เพื่อนๆจะเอา Auto Attack Auto Click ได้ก็เพียงแค่กด ให้เกมนี้เข้าไปอยู่ในโหมด Favorite นะครับเพื่อนๆก็จะสามารถใช้ได้แล้วนะครับก็ อ่าโอเคประมาณนี้เราก็ไปกันต่อนะครับ เอ๊ะทำไมมีตัวอื่นอ๋อเป็นของเราเราก็เงินอยู่ที่ยี่สิบสี่บาทนะครับเพิ่งเล่นเลยนะครับเพิ่งเล่นสดๆเลยมีสัตว์ขี่ไหมไม่มีนะครับ เงื่อนไขคือเราต้องไปไหนกันบ้างอันนี้ผมก็ยังไม่มั่นใจนะครับ นี่เราก็ฟาร์มไปก่อนเดี๋ยวเราลองเดินทัวร์ map กันก่อนดีกว่าว่ามันให้ไปที่ไหนนะครับอ่าก็จะมีประตู portal นะครับ อันนี้เป็นอ๋อสุ่มเหรียญนะครับโอเคก็คือใช้ทุกๆสิบนะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองเปิดดู ได้เป็นใครเนี่ย Common Level สองนะครับ อืมก็ในแต่ละตู้ก็ จะมีตัวนะครับอ่าสูงสุดน่าจะเป็นระดับ Celestial นะครับ Legendary แล้วก็ อ่า Epic นะครับน่าจะเป็น Epic นะครับตัวนี้ดูทรงน่าจะใช่นะครับตัวนี้ก็น่าเป็นน้องไฮไฮอีกสองตัวนี่ผมไม่มั่นใจ สองตัวผมไม่มั่นใจโอเคเดี๋ยวเราเรียกน้องมาก่อนเรียกน้องมาก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราฟาร์มตัวเบาๆไปก่อนนะครับ แล้วก็ทีมน่าจะ equip ได้สูงสุดคือสี่นะครับสี่ทีมเนาะอ่าสี่ตัวนะครับเดี๋ยวเราจะลองฟาร์มไปก่อนนะครับฟาร์มไปเรื่อยๆดู ตอนนี้ World ก็มีทั้งหมดสี่ World นะครับเพื่อนๆก็ การเล่น Simulation ก็คือต้องฟาร์มไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับฟาร์มไปเรื่อยๆ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตฟาร์มเก็บเงินสักระยะหนึ่งก่อนนะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็หลังจากที่ผมได้ฟาร์มมาประมาณร้อยหนึ่งนะครับ ผมก็เห็นระบบ ที่เขียนว่า trade นะครับ ซึ่งระบบ trade มันก็คือระบบ reroll ใช่ไหมครับ อ๋อ มีระบบ reroll ด้วยนะครับเกมนี้ ก็อารมณ์เอาพวกแนว Tower Defense มารวมด้วยนะครับ ก็มีระบบ trade นะครับ โดยส่วนตัวผมก็ไม่เคยเล่นนะครับ ว่ามันมีระบบ trade นี้หรือเปล่า ซึ่งเกมนี้สามารถสุ่ม reroll ให้ตัวละครได้นะครับ อันแล้วนี้จะเป็น The Time เป็น Portal นะครับ อ๋อ มี Portal ด้วย Portal ก็จะเปิด น่าจะทุกๆครึ่งชั่วโมงหรือเปล่า ตอนนี้เหลือสิบนาทีนะครับ อ่า ยังเข้าไปไม่ได้นะครับ ก็จะมีอัตรา drop ก็เพื่อ Star Shard Talent Capsule นะ หิน trade นะครับ พวก shard ต่างๆ แล้วก็เกี่ยวกับพวก accessory นะครับ อ๋อ มีของสวมใส่นะครับ โอเค น่าสนใจ น่าสนใจ เดี๋ยวเราลองไปฟาร์มก่อนนะ ฟาร์มไปเรื่อยๆก่อน เปิดสิบนะครับ ตอนนี้ผมมีตังค์อยู่ที่หนึ่งร้อยแล้วก็ได้น้อง epic มาหนึ่งตัวนะครับ โอเค โอเคเลยแบบนี้ แล้วเราต้องทำไงต่อ อ่า Equip Base นะครับ โอเค แล้วตัวเก่าๆนี้เราสามารถทำอะไรได้ ฟิลหรอ สามารถเอามารวมได้ รวมแล้วเกิดอะไรขึ้น อ๋อ เป็นเวลนะครับ อ่า เป็นเวลเฉยๆ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ฟาร์มเอาเวลเฉยๆ ซึ่งเราก็ยังฟาร์มตัวพวกนั้นไม่ได้นะครับ เราก็จะฟาร์มตรงนี้ไปก่อน ก็จะมีของรางวัลนะครับ อ่า เอ เอฟ เค นะครับ อ่า เอ เอฟ เค ก็จะได้ของรางวัลด้วยนะครับ มีระบบ Achievement นะครับเพื่อนเราก็สามารถทำได้นะครับ ก็คือ ถ้า เราทำตะ damage ได้นะครับ หรือว่า Open หนึ่งพัน star นะครับ เปิดไข่นั่นเองนะครับ เปิดพันฟอง แล้วก็ สามารถได้ Shadow ที่อยู่ในเมืองครบห้าตัวก็จะได้ของพวกนี้มานะครับ ที่แตกต่างกันนะครับ ก็โอเคประมาณนี้เราก็จะฟาร์มอยู่ตรงนี้สักระยะหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ ก็จะได้ไม่ให้เสียเวลาเนาะ โอเค เดี๋ยวตัดกันมาอีกช่วงหนึ่งนะครับ
A few moments later.
โอเคครับเพื่อนตอนนี้ตังเราก็มีประมาณแปดร้อยแปดสิบแปดบาท ก็ใช้ระยะเวลาในการฟาร์มพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองกดดูนะครับว่าจะได้อะไร ก็จะมีระบบ auto fill ด้วยนะครับ เพื่อนตอนนี้เราก็ fill ไปใส่น้องฮาเอะก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ไปเลย auto roll ไปสิบ roll แรก ได้ epic มาเพิ่มหนึ่งตัวนะครับ โอเค ได้แปด roll นะครับ ประมาณแปด roll ว้าวได้สองตัวแล้วนะครับ Legendary ยังไม่ออกเลยนะครับเพื่อน อ่า shiny มาหนึ่งตัวนะครับ ก็ระบบมีระบบ shiny ด้วยนะครับเพื่อนๆก็ ตัว shiny เนี่ยก็จะตีโหด กว่าตัวธรรมดามากเลยนะครับ อ่า โอเคน่าจะหมดแล้วนะครับ โอเค และตัวเราก็ยังไม่ออก ซึ่งมีตัว shiny มาถึง สองตัวนะครับ ก็คือน้องโยจินนะครับ damage สิบเก้านะครับ อ่า ถ้าเทียบกับโยจินปกตินะครับ คือ damage สิบเองนะครับเพื่อน แล้วก็ซงจินวู shiny เนี่ย damage สิบเจ็ดนะครับ ถ้าเทียบกับปกติก็ damage สิบนะครับเพื่อนก็แตกต่างกันค่อนข้างที่จะเยอะนะ ขออนุญาต fill ไปเลยแล้วกัน เพราะว่ายังไม่มีอะไรที่มันโหดขนาดนั้น เดี๋ยวเรา equip best ก่อน จะได้ไม่งง confirm ไป โอเค ตอนนี้เราก็ได้ทีมแล้วนะครับ ก็ลุยต่อ ไม่รู้ว่าไหวอยู่ไหมโอเค ตอนนี้เราก็ได้เงินทั้งหมดประมาณ หนึ่งพันสามร้อย แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองสุ่มอีกทีหนึ่งครับ ทำไม rate มันเกลือจังนะครับเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเราจะ auto fill ให้กับน้องฮาเอะอีกนะครับ ก็เอาอันนี้ออกไปเลยแล้วกันนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไป auto ไป สิบสาม roll อืม โอเคครับ ไปยาวๆ สอง roll Legendary ยังไม่ออกเลยนะครับ เกมนี้มัน โอ้โห shiny เลยังนิ่งอยู่นะครับเพื่อนๆ โอ้โห ดวง โอ้โห ยังไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็ได้แค่ตัว Epic นะครับ สูงสุด shiny Epic ก็ยังไม่ออกนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ เหลือประมาณ ห้า roll shiny Epic มาแล้วนะครับ น้องฮาเอของเรา โอเค หยุดก่อน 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 เดี๋ยวเราจะมาดูว่าน้องฮาเอของเราร่าง shiny ตี เก้าสิบเอ็ด นะครับ ตีเยอะกว่ามากนะครับ อ่า นี่แค่เวลสองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา Equip Base ไปเลย น้องฮาเอของเรานะครับ เราก็จะเปลี่ยนให้เป็นตัวนี้นะครับ แล้วเราก็จริงๆก็ auto fill ได้เลยนะครับ เพราะตีสี่ตัวแล้วเนาะ อ่า ตีสี่ตัวแล้ว ไป auto auto fill ไปเลยนะครับ เวลของน้องฮาเอ fill ยาวๆ ตอนนี้ เหลืออีกสองร้อย roll นะครับ regen ไม่ออกนะครับ โอเค หมดแล้ว โอเค โอเค มีเพื่อนช่วยตีนะครับ เร็วขึ้นระดับหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ ขอบคุณมากจริง โอเค ตอนนี้เราก็น่าจะโหดขึ้นระดับหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ก็น่าจะตีง่ายขึ้น เดี๋ยวขออนุญาตฟาร์มไปอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็ยังติดลมอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะฟาร์มไปอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ ตอนนี้หรือว่าเราจะลองสุ่มระบบ trade ผมก็ว่ามันน่าจะยังไม่น่าใช้ขนาดนั้นนะครับ หรือว่าเราจะลองสุ่มให้น้องฮาเอะ shiny ดี เดี๋ยวเราลองดีไหม อ่ะเราลองดีกว่า มีเยอะอยู่แล้วนะครับ ลองเล่นเฉยๆ ไม่ใช่ว่าจะเล่นถาวร มี ร้อยห้าสิบเอ็ด reroll นะครับ โอเค เราจะสุ่มให้น้องฮาเอะ shiny นะครับ buff ที่ดีที่สุดก็จะเป็นพวก cover หรือว่า strongest นะ บวก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage อ่า น่าจะเป็น buff นี้แหละครับ โอเค อย่างน้อยก็บวก damage ก็พอ Swift ลด cooldown ไม่เอานะครับ ไม่เอา Swift สองไม่เอา Fortune Fortune ทำอะไรได้ บวกเงิน ห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ไม่เอา Fortune สอง ห้าเปอร์เซ็นต์ยังต้องสีม่วง อุ้ย cover บวก luck เอาเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนครับ ตัวดี บวก luck บวก luck บวกโชค ไป Swift อย่างน้อยต้องสีม่วง ผมว่า cover อีกแล้ว เอาบวก luck มี luck ก็ luck มา อู้อู้ strongest นะครับเพื่อนๆ ได้ได้ buff ลุงมานะครับ บวก damage หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เรามาดู damage กัน ว่าเป็น damage เท่าไหร่ damage ร้อยสามสิบ โอเคครับ ไม่เป็นไร ไป อู้ไปตีช่วยกัน เผื่อเราจะได้เงินเยอะนะครับ อุ้ยหมื่นสอง ตีตัวนี้ได้เงินหมื่นสองเลยเหรอเพื่อนๆ โอ้โห มีคนช่วยตั้งแต่แรกก็จบ หมื่นสองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะได้มีเวลาในการเปิดยาวๆแบบนี้ขออนุญาต เอ เอฟ เค นะครับ หมื่นสอง หมื่นสามพัน นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ โอเค เราจะไปดูกัน ขออนุญาต เอ เอฟ เค ยาวๆ ตอนนี้ก็ไป auto roll เลย ถ้าได้เดี๋ยวผมจะหยุดมาให้ดูแล้วกันนะครับเพื่อน ตอนนี้ก็ยังไม่ได้อะไรเลย โอเค Legendary มาแล้วนะครับ สอง roll เท่านั้น เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ ขอดูก่อน Legendary มาแล้วนะครับเพื่อน ก็เป็นตัวหวังนะครับ หวังเป็นพ่อของ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นพ่อของซงจินวูนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ถ้าจำผิดก็ขออภัยด้วย โอเค Equip Base ไปเลย ก็จะได้อาหวังมาตัวหนึ่งนะครับ damage แปดสิบเจ็ด นะครับ ก็ยังน้อยกว่าพวกนี้อยู่นะครับ แต่ว่าโอเค ก็ใช้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตมีงบแล้วก็ขึ้นให้กับน้องอาหวังเลยแล้วกันนะครับ ไป auto ยาวๆไป auto fill ยาวๆไป ตอนนี้มีเงินอยู่ที่หมื่นแปดนะครับเพื่อน อืมรู้สึกว่ามันช้าอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย ในการ auto roll เนี่ย หรือว่าเราต้องใช้เพชรในการซื้อ super fast ไหนดูซิ คือมันเท่าไหร่ fast open ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด โอเค ฟาร์มต่อไปนะครับต่อ ไปยาวๆนะครับ ตอนนี้ก็ต้องฟาร์มของไว้ก่อนนะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็ตอนนี้ก็ใช้ระยะเวลาฟาร์ม จนมีเงินหนึ่งแสนแล้วนะครับเพื่อนๆก็บอกเลยว่า ยังไม่ออกนะครับสำหรับน้องอีกิทของเราก็ไม่เป็นไรนะครับ น่าจะเค็มพอสมควรเดี๋ยวเรามีตังในการ ไปโลกใหม่แล้วครับ เราจะลองไปที่ Slayer Land กันนะครับ โอเคไป yes โอเค เข้าไปเลยนะครับ ตอนนี้ ก็ตอนนี้ก็มาอยู่ในโลก Slayer Land เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะมีสัตว์ขี่ด้วยนะครับ แต่ว่าต้องซื้อนะครับ ต้องซื้อ แต่เหมือนว่าเมื่อครบแล้วก็จะได้เพชรแล้วก็ได้อันนี้อยู่นะครับ ก็สามารถรอได้นะครับ รอได้ โอเค เดี๋ยวเราจะลองนะครับ ลองจากด่านนี้กันว่าได้อะไรกันบ้างครับ ก็ เจ็ดร้อยห้าสิบต่อโลนะครับ โอ้โห โลละ เจ็ดพันห้าร้อย เดี๋ยวเราลองดูแล้วกันเนาะ โอเคครับเพื่อนๆ หลังจากที่เรามีประมาณหนึ่งแสนนะครับ เราก็เอาไปสุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ยังไม่ได้อะไรเลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้แค่ระดับ Epic ซึ่งไม่น่าจะเทียบระดับ Legendary ได้นะครับ อ่า น่าจะเทียบระดับ Legendary ไม่ได้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆ หลังจากที่สุ่มตัวละครไปนะครับ ก็เค็มเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ตัว Legendary มานะครับ ก็ย่อยไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ Legend ของโลกแรกก็ผมรู้สึกว่ามันยังโหดกว่านะครับ โอเคก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เดี๋ยวน่าจะต้องไปฟาร์มอีกิตนะครับ ไปสุ่มน้องอีกิตอยู่โลกหนึ่งก่อนนะครับ ไม่งั้นก็ไม่น่าจะไหวนะครับ ระบบใหม่ที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นระบบ Ascension นะครับของอ่าของโลกนี้นะครับ ก็คือตีบวกอัพดาวให้แก่ตัวละครนั่นเองนะครับ ก็สูงสุด สาม ดาวนะครับ ก็จะบวก damage ให้เนี่ยสูงสุดประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าก็เกมนี้ก็ยังเป็น beta อยู่นะครับเพื่อนแต่ว่าข้อมูล ข้อมูลเนี่ยจะไม่ reset นะครับอย่างที่เขาแจ้งไว้นะครับ ข้อมูลเขาจะไม่ reset นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองเล่นดูได้นะครับ ก็ด่านสองก็เลือดบอสเริ่มต้นอยู่ที่ หมื่นเจ็ดพัน นะครับ ผมคิดว่าไปฟาร์ม อยู่โลกแรกดีกว่านะครับ อยู่โลกแรกดีกว่านะครับ แนะนำเลยนะครับเพื่อนๆ ก็ มาฟาร์มบอสนี้ดีกว่านะครับ Guardian นะครับแสนสองแล้วก็ใช้เงินเยอะด้วย แล้วก็เราจะได้มีโอกาสนะครับฟาร์มหาน้อง อีกิทของเราด้วยนะครับ โอกาส ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกม Anime Shadow สอง นะครับ ก็เป็นเกมแนว Simulator ทั่วไปนะครับ ก็เพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Catsgaming ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Catsgaming ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ